เอาจริงปะถ้าไม่ได้เกิดเรื่องแบบชายแดนไทยกัมพูชาแบบเนี้ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเข้าใจท่านผิดแบบไหน เพราะว่าเห็นแบบได้ยินมาตั้งแต่แบบ เด็กเลยอะก็คือแบบเนี่ยขายชาตินะอะไรเงี้ย เออแต่ก็เข้าใจแหละบางทีเขาก็อยากที่จะทำให้มันเกิดภาพแบบนั้นออกมาด้วยแบบวิธีการต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ แต่จริงๆเชื่อว่าคนรุ่นใหม่อาจจะสามารถที่จะหาความรู้เองได้แหละโดยที่ไม่ต้องให้แบบว่าคนก่อนๆที่เขาได้รับข้อมูลมาแบบผิดๆอะแล้วมาบอกว่าคนนั้นคนนี้ไม่ดีขายชาติอะไรเงี้ยแต่ถามว่าทุกวันนี้ลองถามกลับไปสิว่ามันขายได้ยังไงขายแบบไหนผิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคำตอบให้เราอะดิฉันมองว่าไม่ค่อยมีมูลหรือความน่าเชื่อถืออะไรเท่าไหร่นะคะเข้าใจความรู้สึกของคนเสื้อแดงอะที่ทำไมเขายังคงจงรักภักดีตั้งแต่แบบไทยรักไทยจนมาถึงเพื่อไทยณตอนเนี้ย ดิฉันแบบ คือไม่รู้จะพูดยังไงอะยิ่งแบบฟังเรื่องเราแล้วรู้สึกแบบ เออกว่าเราจะมีทุกวันนี้ได้อะมันก็ไม่ใช่แค่ นโยบายดีๆแบบอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดอะแต่ว่า มันก็คือ มันทำให้หล่อเลี้ยงชีวิตเราจนทุกวันนี้ได้อะไรเงี้ยถึงมองว่าต่อให้คุณขยันทำงานขนาดไหนแต่ถ้าสมมติว่าเราป่วยขึ้นมาเนี่ย เงินที่เหลือมันก็ไม่เหลือแล้วอะนึกภาพออกไหม มันซึ่งมันก็จะมีพรรคไหนบ้างอะที่เขาแบบพยายามทำเพื่อแบบอย่างเราๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเลยว่ามันเป็นภาษีของเราแต่ว่าต่อให้เป็นภาษียังไงอะถ้าคนกลุ่มนั้นเขาไม่เคยคิดที่จะเอามา ทำนโยบายดีๆแบบยืนระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ใช้อะ มัน เอาจริงปะ